ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ที่น่ารัก นับถือท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่น116อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง 16 พฤศจิกายน โปรดใช้ วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟัง เราไป ชมกันเลยใบนี้ก็เป็นแนวทางเด่นบน3ตัว ก็แบ่งปัน 1 2 3 1 2 3 1 2 3แบ่งปัน3ตัวให้ พิจารณาเป็นแนวทาง ในทันที่แล้ว789 789นะ ต่อไปครับผมใบนี้หลักสิบล่างหลักสิบล่าง ก็แบ่งปัน4 7 4กับ7นะ ก็แบ่งปัน2ตัว ก็แบ่งปัน2ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทางในทันที่แล้ว68นะ ในทันที่แล้ว68ต่อไปครับผมใบนี้ ครับกรมกินุษครบบุญนะกรมกินุษครบบุญ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน898 898ในท่านใหม่นี้ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ต่อไป ครับผมใบนี้เอ้ย2ตัวล่างตรอง2ตัวล่างตรองนะ ก็แบ่งปัน 0 0 0 3 0 4 0 6 0 7 0 8 0 9 1 0 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 1 8 1 9 1 8 2 9นะท่านผู้ชม2 0 2 3 2 4 2 5 2 6 2 7 2 8 2 9ก็ไล่ไปนะเคปหน้าจอได้เคปหน้าจอได้ต่อไปครับผมใบนี้หลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่าง ก็แบ่งปัน1 2 3 4 5 6นะ1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6ในทันทีแล้ว0 1 2 3 4 5ในตอนใหม่นี้ก็แบ่งไป1 2 3 4 5 6ต่อไปครับผมใบนี้ ชนะพล เบ่งปันแนวทานวิ่งบนล่าง ก็แบ่งปัน8 0 7 6 2 5 8 0 7 6 2 5นะท่านผู้ชม80 7 6 2 5ก็ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูลแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเรียวนะ ต่อไปครับผมใบนี้เด่นล่าง89 4 5 89 4 5นะ89 4 5ก็แบ่งปัน4ตัว แบ่งปัน4ตัวนะท่านผู้ชม ในทันที่แล้ว2389ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน89 4 5 ต่อไปครับผมใบนี้ ดับ2ตัวบนดับ2ตัว บนนะ ก็แบ่งปัน0 0 0 2 0 4 0 6 0 8 0 2 0 2 2 2 4 2 6 2 8 4 0 4 2 4 4 4 6 6 0 6 2 6 4 6 6 6 8 8 0 8 2 8 4 8 6 8 8นะท่านผู้ชม รวมแล้ว25ชุดนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ไม่ได้ก็เบ่งปันทันเต็มล่างนะเบ่งปันทันเต็มล่าง ก็แบ่งปัน1 2 4 5 6 8 1 2 4 5 6 8ก็แบ่งปัน5ตัวนะแบ่งปัน5ตัวให้พิจารณา โทษที6ตัวนะ ไม่ใช่5ตัวนะ6ตัวท่านผู้ชม1 2 4 5 6 8ต่อไปครับผมใบนี้เด่นบน เบ่งบาน5กับ6นะ5กับ6เดี๋ยวทันที่แล้ว38เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็เบ่งบาน5กับ6ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม2ตัวล่าง ก็แบ่งปัน0 6 0 8 0 9 0 0 0 1 1 6 1 8 1 9 1 0 1 1 2 6 2 8 2 9 2 0 2 1 3 6 3 8 3 9 3 0 3 1 4 6 4 8 4 9 4 0 4 1นะ2ตัวล่าง แนวทาง2ตัวล่าง ต่อไปครับ ใบนี้ครับแนวทางดับล่าง03ดับคู่แต้ม379 0 3 1 2 4 9 5 8 6 7 7 0 1 6 2 5 3 4 8 9กลับตัวนะ9 0 1 8 2 7 3 6 4 5แนวทางคู่ดับ คู่ดับ คู่ดับล่าง ต่อไปกระผมใบนี้เอ้ยดับ10ล่าง ดับ10ล่าง1 7 1กับ7นะ1กับ7 2ตัว1กับ7นะ คงที่ดับ10ล่างคงที่ ยังไงก็ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้ บ้านนี้มีรัก แนวทางดับ หลัก10นะ แนวทางดับหลัก10ดับ9ดับ9นะ อดีตที่แล้วหลุดไปนะอดีตที่ผ่านมาก็มีหลุดมีผ่านบ้างเนาะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ9ดับตัวเดียว9ดับ9ตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้คนเพชร เบ่งปันเต็ม10หน่วยล่าง เต็ม10หน่วยล่าง4 7 0 3 4 7 0แล้วก็3 4 7 0 3นะ ก็ เบ่งปันดับ4ตัวนะดับ4ตัว ทุกที่เด่น4ตัวดับ6ตัวนะท่านนะ เด่น นะดับนะ ฝั่งขวาดับฝั่งซ้ายเด่นนะ ฝั่งซ้ายเด่นฝั่งขวาดับนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย ใบนี้ครับแนวทางดับ หลักร้อยแบ่งปันดับ8ตัวเดียว แบ่งปันดับตัวเดียว8ดับ8ตัวเดียวนะ แนวทางดับหลักร้อยนะ แนวทางดับหลักร้อย ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง ขุนเดชนะเด่นล่าง ขุนเดชเด่นล่าง ก็แบ่งปัน คู่43 35 36 38 24 08 06 05 04 74 85 95 97นะ43 35 36 38 24 08 06 05 04 74 85 95 97นะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ แต้ม10หน่วย2ตัวบน5แต้ม10หน่วย2ตัวบน ก็แบ่งปันแต้ม0 2 4 6 7นะ0 2 4 6 7 0 2 4 6 7ในทันที่แล้ว1 3 5 7 8ต่อไปครับผมใบนี้หลักหน่วยล่าง แบบ3ตัว หลักหน่วยล่างแบบ3ตัว ก็แบ่งปัน6 8 9 6 8 9นะ6 8 9ในทันที่แล้ว5 7 8ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน6 7 9นะ6 7 9ต่อไปครับผมใบนี้ในทันดับบนดับตัวเดียว9นะ ดับ9ตัวเดียว ดับตัวเดียว9ดับ9ตัวเดียวนะ ดับ1ตัวก็เหลือ ดับ1ตัวก็เหลือ9ตัวนะท่านผู้ชม ในทันที่แล้วดับ0ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ9ต่อไปครับใบนี้แนวทันดับล่างเบ่งปันดับ9นะเบ่งปันดับ9ดับตัวเดียว9ในทันที่แล้วก็ดับ9นะในทันที่แล้วก็ดับ9นะในทันใหม่นี้ก็เบ่งปันดับ9ยังไงก็ขอบคุณนะขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผมใบนี้ก็เป็นแนวทางหลักสิบบนหลักสิบบนนะท่านผู้ชมนะ ก็แบ่งปัน0 2 3 7 8 9 0 2 3 7 8 9หลักสิบดับเหลือเด่นนะดับไปแล้ว4ตัวเหลือเด่น0 2 3 7 8 9ต่อไป ครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม คัด ชุด3ตัวครบบน ก็แบ่งปันด้วยแต้ม0 2 3แนวทางใบหนาดครบบน1 4 5 1 8 7 1 1 8 3 3 4 4 8 8 1 3 8 1 4 7 3 5 4 4 4 4 7 7 8นะ4 1 4 8 1 5 7 1 1 1 3 3 7 3 5 5 4 4 5 7 8 8นะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเอ้ย ต่อไปครับผมใบนี้นะใบนี้นะ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง10หน่วยบน10หน่วยบน ก็แบ่งปัน8 2 8และก็2นะ8 2 10หน่วยบนนะ2ตัว8 2นะในทันที่แล้ว8 2ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน8 2รอง4นะ เด่น2ตัวรอง ตัวเดียวเด่น2ตัวรองตัวเดียวนะ ต่อไปครับผมใบนี้นะใบนี้ครับพรายแก้วพรายแก้ววิ่งบนเนาะ2กับ3 2กับ2กับ5นะ2กับ5เดี๋ยวทันชุด3ตัว9 6 2 5 6 2 5 6 9 5 2 5 9 2 5 9 5 4 7 4 2นะพรายแก้ว พรายแก้วเจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปันอย่าง เรียว ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลัง เจอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมครบ110หน่วยชาวโรจน์ครบ110หน่วย ชาวโรจน์ 3 4 5 7 8 9 0 3 4 5 6 7 8 9 0 1นะมี01ด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ คุณเพชร หลักสิบแบบ3ตัว1 2 7 1 2แล้วก็7นะ1 2 7ก็แบ่งปัน3ตัวนะแบ่งปัน3ตัวให้ พิจารณาเป็นแนวทาง1 2 7นะ ไปต่อครับผมใบนี้ แบ่งปันแนวทาง1 2 1กับ2นะ โทษที แนวทางเด่น1กับ2ไม่ได้เป็นอดีตที่แล้วเนาะ แนวทางที่แล้ว แนวทางที่แล้ว98นะ ตัวเด่นหลุดไปนะตัวเด่นหลุดไปนะ แนวทางใหม่นี้ครับผมเบ่งปันอีกแล้วเบ่งปันอีกแล้ว98 95 96 97 98 04 05 06 07 08 14 15 16 17 18 24 25 26 27 28 34 35 36 37แล้วก็38นะ ใบนี้ครับเด่นหน่วยล่างบ้านนี้มีรัก0 3 4 5 0 3 4 5สูตรที่1สูตรที่2ชูนนะ สูตรที่1สูตรที่2ชูน ต่อไปครับผมใบนี้ เด่นล่างแบบ3ตัว590 590อดีตที่แล้ว823เดี๋ยวทันใหม่นี้ครับ590นะ590 ต่อไปครับผมใบนี้ กลมกินุษ2ตัวบนล่าง อดีตผ่านนะในท่านใหม่นี้ครับ215 161 71 81 25 26 72 82 65 75 85 76 86 78นะท่านผู้ชม ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเรียวทันใจ ต่อไปครับต่อไปครับนะใบนี้ หลักหน่วยบน456นะ3ตัว456ในทันที่แล้ว789ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน456 456นะ ต่อไปครับผมใบนี้ดับ2ตัวบนดับ2ตัวบนนะ ก็แบ่งปันดับ8นะดับ8ตัวเดียวดับตัวเดียว8ดับ8ตัวเดียว เดี๋ยวทันที่แล้วดับ2นะดับ2เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ8นะดับตัวเดียว8ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยบ้านนี้มีรัก แบ่งปันแนวทาง แบ่งปันแนวทาง110หน่วย167 167ในท่านใหม่นี้ครับ389 389เนาะ แบ่งปัน3ตัว แบ่งปัน3ตัวอดีตที่แล้วหลุดไปนะ อดีตที่แล้วหลุดไปนะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเอ้ย ต่อไปครับผมใบนี้วิ่ง นะวิ่งตัวเดียว3สูตร สูตรที่1แล้วก็สูตรที่2ที่3 2 7 1 2 7 1 2 7 1นะคูณ6ประตูเนาะ2 7 1คูณ6ประตู ถ้าผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เนาะเราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปนะ คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม